สวัสดีค่ะคีม2/4นะคะ ก็มาทำการบ้านแล้ว การบ้านก็คือทำให้ดินแข็งๆกลายเป็นดินนุ่มๆพร้อมใช้นะคะ วิธีทำก็จะมั่วๆแล้วก็จะพูดรัวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องอยู่ใน 3 นาทีนะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย ขั้นตอนแรกก็มารีวิวดินก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินก้อนกลมๆกับดินแผ่นๆนะคะ ก็ทุบเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เอาค้อนพ่อมาทุบเลย ก็ที่เอามาทุบนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไปลอยน้ำเลย ข้างในมันอาจจะแบบมีความแข็งอยู่ อ่ะ หนูเอามาทุบตรงพื้นแทน เพราะว่าถ้าไปทุบบนโต๊ะเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวโต๊ะจะหักนะคะ ปัญหาก็คือดินค่อนข้างที่จะกระจายเต็มพื้นนะคะ ก็เลยเอาหนังสือพิมพ์มาปูรอง ไอ้ก้อนแข็งๆที่ครูให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะทุบยากเลยค่ะ แตกยากมาก แต่ก็แตกแล้วค่ะ เคลียร์ได้เป็นชิ้นๆแบบนี้ก็เอามาทุบต่อให้ละเอียดที่สุดค่ะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่ใช้เวลาแบบนานมากๆเลย เพราะว่าค้อนเนี่ยหนักมากเมื่อยแขนไปข้างหนึ่งกันเลยทีเดียว ขั้นตอนนี้หนูก็ทุบไม่ค่อยละเอียดมากนะคะ ก็ได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ค่อนข้างขี้เกียจเลยนะ หลังจากทุบเสร็จนะคะ เป็นผงๆเสร็จปุ๊บ เราก็เอาผงเนี่ยมาใส่ไว้ชามผสม แล้วก็เอาน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ หยอดหยอดเข้าไปค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ค่อยๆขยำขยำขยำน้อง ให้กลายเป็นแบบมีความเนียนๆ แล้วกลายเป็นแบบดินนุ่มๆค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยขั้นตอนเนี้ยก็ทำนานเหมือนกัน เพราะว่าขั้นตอนที่เราทุบดินทุบไม่ค่อยละเอียดก็เลยต้องปั้นดิน2ครั้งเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าข้างในมันยังมีความเป็นเม็ดๆอยู่ ก็ปั้นต่อไปค่ะ วิธีการเก็บรักษานะคะ ก็ใส่กล่องพลาสติกปิดให้มิดชิด แล้วก็ไปอยู่ในที่ชื้นๆนะคะ ของเราก็คือเอาเข้าห้องน้ำค่ะ ก็จบคลิปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ